เพราะทุกรัฐบาลที่ผ่านมากลัวไปเหยียบตีนายทุนใหญ่เข้าเท่านั้นเอง มีสองธุรกิจที่ผูกขาดในประเทศนี้แบบรุนแรงมากที่สุดและเราจะสู้ครับ หนึ่งคือธุรกิจพลังงานผูกขาด สองครับธุรกิจธนาคารพาณิชย์ที่ผูกขาด ธุรกิจใหม่ๆที่เป็น New S-Curve อุตสาหกรรมใหม่ๆ เซมิคอนดักเตอร์ผลิตชิปขนาดเล็ก ระบบ Cloud Data คลังข้อมูลเขามีข้อแม้ว่าจะต้องใช้พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ประเทศไทยไม่สามารถหาพลังงานสะอาดให้เขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเกรงใจไอ้พวกนายทุนผูกขาดครับ นโยบายที่จะเปิดใหม่เพื่อสร้างงานคือนโยบายเสรีโซล่าครับ ทุกวันนี้ทุก หน่วยงานราชการยืนบังแดดประชาชนอย่างเดียวเลย ถามว่าอันนี้จะทำให้เกิดธุรกิจใหม่ๆขึ้นประเทศไทยยังไงครับ นอกจากว่าเรื่องนี้จะทำให้ประชาชนประหยัดไฟประหยัดค่าไฟแล้วเนี่ย เขาพลังงาน New S Curve ธุรกิจใหม่ๆเขาต้องการพลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเปิดเสรีอยากทำ Data Center ใช่ไหมเข้ามาประเทศไทย อยากทำธุรกิจ Semiconductor เข้าประเทศไทย ต้องมาขอใครไหมครับ ต้องให้นายกจูงมือมาต้องให้รัฐมนตรีจูงมือมาไหมครับ ไม่ต้องครับ เพราะคุณติดโซลาร์เซลล์ได้เลย โรงงานนี้อยากได้เอาเลยครับ ติดเลยครับ ไม่ต้องขออนุญาตใครสักคนเดียว อันนี้แหละ ทำไมตอนที่ท่านพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรี ผ่านคอรอมอแล้ว ท่านออกจากตำแหน่งมาได้อีกแป๊บเดียว นโยบายนี้ถูกคว่ำลงทันทีเลย นโยบายของรัฐบาลนี้ที่อยู่รักษาการเนี่ยนะครับ เพิ่งประกาศตัวไปบอกว่าจะทำโซล่าชุมชน โซล่าชุมชนของท่านของปลอมครับ อันนั้นคือเอกชนแตกแบงค์ย่อย ธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น การจ้างงานใหม่เกิดขึ้น น้องๆนักศึกษาที่จบมา น้องจะได้ทำงานด้าน ไอ ที ที่มันเป็น ไอ ที ระดับสากลระดับโลกครับ แล้วนี่คือประโยชน์ที่ประชาชนจะได้ และถ้าใช้อย่างกว้างขวาง ค่าไฟก็จะลดลง พี่น้องผลิตไฟใช้ได้เองที่บ้าน นี่คือความมั่นคงทางพลังงานแบบใหม่ เราใช้ความเด็ดขาดพิฆาตเรื่องเกี่ยวกับทุนพลังงานให้จบสักที สองครับ ธุรกิจธนาคารพาณิชย์ นี่ก็หนึ่งตัวผูกขาดนะครับ กฎหมายที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเปิดวันนี้คือกฎหมายเครดิตบูโรครับ คนติดเครดิตบูโรในประเทศนี้มีห้าล้านคนครับ ประเทศที่หนี้ครัวเรือนสูงที่สุดสิบอันดับประเทศไทยอยู่ในนั้นครับ เครดิตบูโรบ้านเราเนี่ยนะครับ สามประวัติสามปีครับ ต่อให้ท่านจ่ายเงินปิดบัญชีไปเรียบร้อย ก็ยังค้างอีกสามปีครับ รอจนกว่ามันจะรันหายไป วันนี้เรากำลังเอาคนชั้นกลางคนทำงานของเราเนี่ยไปเจอดอกเบี้ยแพง เพราะเราปล่อยให้ธนาคารพาณิชย์ผูกขาด กำไรทั้งกลุ่ม สองแสนล้านบาทในขณะที่ธุรกิจอื่นอยู่ไม่ได้ เราปล่อยเขาแบบนั้นครับ ลบประวัติเครดิตบูโร ท่านเลือกรวมไทยสร้างชาติ เราเข้าไปให้เยอะเท่าไหร่ ลบประวัติเครดิตบูโรทันที ถ้าท่านจ่ายจบ เพราะฉะนั้นเราจะไม่แช่แข็งลูกหนี้เด็ดขาด แล้วจะชนกับกลุ่มธนาคาร ถ้าไม่เด็ดขาดทั้งทุนพลังงาน และ การธนาคารเราแก้ไขปัญหาไม่ได้ เราเลื้อรังมานาน ยืนแล้วไม่มีคนรู้จริง รู้จริงก็ไม่กล้าสู้ เพราะฉะนั้นนโยบายเด็ดขาดนี้จะพลิกโฉมประเทศครับ รวมไทยสร้างชาตินำเสนอนโยบายงานไว หลายใบอนุญาตจบที่หนึ่งคำขอครับ เราจะไม่เปิดโอกาสให้ข้าราชการโกงกินอีกต่อไปนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็จะ ปล่อยให้เกิดหลายใบอนุญาตถ่วงเวลาไปเปล่าๆท่านจะเลือกพรรคนี้ในมุมการใช้ความเด็ดขาดแก้ไขวิกฤตแล้วพลิกโฉมประเทศหรือเปล่า อยู่ในมือท่านทุกคน และผมก็หวังว่าเราจะทำสำเร็จ